ไอ้ขอครับขอลาแม่ แม่ครับขอลานะครับ อ๋อเย็นใส่งวงเขาน่ะ เขาได้อย่าไปป้อนปากมันมาก ใส่งวงเขาน่ะ นั่นแหละอย่างนั้นแหละ สวัสดีครับ พบกันอีกวันนะครับผมมา เปิดมาไหนเลยวะคุณตาคุณยายเปิดไว้แล้วนะครับเฮ้ยมาเจอพอดี เฮ้ย เมืองหูกลาง หูกลางหางซี่อันนี้ใส่ลัก อย่าเลยคุณนายอย่าให้ สวัสดีครับผม พ่อครับอะไรอยากไปงั้นสร้างพ่อ ครับพ่อ ระวังมีดแหลมๆนะเฮ้ย ให้งวงอ่ะใส่งวงให้เขาอ่ะ เริ่มติดใจมันแก้วแล้วนะครับนี่ <laughs> ดูชอบมากเลยอ่ะ มีดแหลมๆอ่ะ ดูชอบนะครับ <laughs> คงจะชอบมันแก้วแหละ หรือว่าอย่างอื่น
อ่ะหอมแก้มก่อนจะให้กินหอมแก้มก่อน หอมแก้มก่อนหอมแก้มเลยหอมแก้มหอมแก้ม
ขอซะแม่ครับป้อนลานะครับ แม่เย็นครับป้อนลาได้แล้ว แม่เย็นครับ คุณก็สับชิ้นนั้นไม่ต้องสับเล็กขนาดนั้นหรอก สับเหมือนสับซีดาแหม สับเหมือนสับมะม่วงแหม
มามา มา
ครับจะมาไหมของกินเพื่อของกินไอ้ขอครับขอลาแม่ แม่ครับขอลานะครับ เรารู้แล้วครับว่ามิ่งชอบอะไร กล้วยก็ชอบมันเกียวก็ชอบ
โอ้ย โอ้ย
ระวังมีดเด้อ
แซ่บบ่ครับ แซ่บบ่ลูกเพีย
แม่ครับ ลาอยากชวนสาวไปงานช้างสุรินทร์แม่ พาไปหาตุลานะครับผม
เดี๋ยวสิพาขี่ซาเล้งไป
ขี่ซาเล้ง
เดี๋ยวว่าขึ้นซาเล้งไป
ไอ้จะหอดจักเทียครับ
ไม่ไกลหรอกจากนี่ไปเนี่ยไม่ไกลไม่ไกล
บ้านหลังนี้นะครับเป็นของคุณตาสมัยนำคุณนายมาอยู่ใหม่ๆครับที่นี่ แกก็อยู่อย่างนี้ครับย้ายมาจากตรงนู้นตรงรถ10 ล้อตรงใกล้ๆบ้าน ของพ่อมิ่งครับ พ่อมีโชคนะ ย้ายหลังนี้มา ตอนพายุฝนตกหนักตอนนั้นอ่ะ
แซ่บบ่
ก็
แซ่บบ่ครับ
หลังคาเปิดครับเปิดทั้งยวงเลย
อ่ะหอมแก้มก่อน
<laughs> ต้องลูกๆต้องมาซ่อมให้ใหม่ครับ นี่ทำเป็นครัวเป็นอะไรไปตอนนี้ แซ่บแซ่บปะบูดตุลุตุลุ
อะไร พุงกะทิ
พุงกะทิบ่
พุงกะทิ
แม่แม่ หมดยังอ่ะ
ยัง นี่
ใส่งวงเขาอ่ะเย็น ใส่งวงเขาน่ะอย่าให้เขาจับกินในดินวะ ใส่งวงเขาน่ะให้มันตกใส่งวงเลย เขาเริ่มจับไปแล้ว <laughs> ดู มาพี่มาพี่
มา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 
มามิมา
มา
มาเร็ว ไอ้ยะไอ้ยะ <laughs> ว่าสนใจลูกบอลเลยครับ จะกกอย่างเดียวเลยเอามาเอามา
นั่นพี่เดียมพี่เดียมเอาลูกบอลออกมาหน่อยเร็วเร็ว
มีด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 
ไหน มามา มามา
ก็ป้อนหวะคุณไม่ป้อนมันจะมาได้ไง มามามา
มามาลูกมามามานี่มิ่งมามา
เรียกมา <laughs>
มิ่งมิ่ง
เห็นไหม เห็นไหม <laughs> จะเป็นพี่ดาวสองแล้วเนี่ยเพื่อของกินได้หมดทุกอย่างแล้ว เริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว
มามามาเร็วเร็ว
เอากิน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 เอาป้อนเลยนะครับ ใส่งวงเขาอ่ะเย็นใส่งวงเขาน่ะ เขาได้อย่าไปป้อนปากมันมาก ใส่งวงเขาน่ะ นั่นแหละอย่างนั้นแหละ เขาได้ยัดเขาได้ฝึกด้วย ใส่งวงเขาน่ะเอา
ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับก่อน
ทำไม่เป็นหรอกยังให้กินอาหารก่อน ค่อยไปเรื่อย <laughs>
นั่นตกจ้อย ตกแล้วนั่นน่ะ
นี่ก็เอามาเลือกเกิน โอ้ยเจ้าไม่เนาะ
โอ้ย
<laughs> ไปแดงไหมมีเย็นนี่หาหิวนี่ระวังดันเจ้าเด้อ ระวังดันไปคุณนะคุณอยู่ไม่ได้ไม่ได้นะ ช้างน้อยยิ่งชอบหยอกอยู่ เร็วๆเนี่ยวะปล่อยบ่ท่อนใจเลย ท่านใจหลายเลยมีนี่เนาะใส่ปลายงวงไม่เย็นใส่มือน้อยๆเข้าไหม ก็ยังใช้ม้วนเข้าไปไม่เป็นอ่ะ ครับดูครับ ฝึกไปในตัวเลยลูกช้างกินอาหาร มันแคว มีด
แก่บ่ลูก
เห็นไหมเขาจะใช้ปลายงวงหยิบอะ ใส่ปลายงวงเขาเลย
เก่งละเก่งละ
ใส่ปลายงวงเลยใส่ปลายงวง นั่นแหละ เห็นไหม ช่างหน่อยมันไปจับช่องเถอะวะมันตาถึกแฉเลยวะ เฮ้ยดูตูดครับ มันไม่ยืงนะครับ อะไรคือยืง อะไรคือยืง แปลด้วยครับยิงภาษาอีสาน ภาษากลางผมไม่รู้จริง อะไรนะยิงอืดเหรอ
มันอืดอ่ะ
อืดครับอืดโอเคครับอืด <laughs> ว้า จักจังกระดักเนี่ย มันยังหนัก
ไม่แม่ก็ถนัดภาษาอีสานเนาะจะพูดไทยก็ไม่ปองอ่ะเว้าไม่ปองอ่ะ
<laughs>
เว้าบ่ปองอ่ะหูจักบ่
ให้ปลายงวงเขาน่ะนะครับ ถ้าดูกินเข่งครับดู คือน้องจะเอาไปอยู่ที่พอจับได้ปุ๊บจะเห็นไหมจะเอาไปอยู่ปลายงวงเห็นไหม
เขารู้แล้ว
ยังใช้ไม่เป็นยังใช้ไม่คล่องเท่าไหร่ครับ
เริ่มรู้แล้วเริ่มเรียนรู้แล้วว่า
เห็นไหมมันจะตกไง เห็นไหม เริ่มดันลิ้นก็เริ่มดันเข้าไปแล้วครับ
เอาคือสิมาเก่งแท้ หาเดือนนึงได้นี่ หาเดือนมาถ้าเป็นเต็มอีกมือสองมือกับหาเดือนแล้วนี่
เชียบครับพ่อ ครับ กินมาครับเดี๋ยวลามาให้ป้อนให้ พ่อครับ มีเย็น พี่ทิม เอามันแก้วให้มี่อีกนิดลูกสักลูกเอาลูกโตนะ
มันแก้ว
ครับผม ขอบพระคุณ FC นะครับที่ ได้ ฝากค่าอาหารมาให้แม่หางดีแล้วก็ มิ่งของเรานะครับเราได้ซื้ออาหารมาครับเป็นมันแก้วครับ ช่วงนี้ก็จะหายากนิดนึงเพราะว่าเพิ่งเก็บเกี่ยวเสร็จ เพราะว่าปกตินี่จะ
แก้วมาแล้ว
ประมาณเดือน กุมภามีนาเนี่ยเยอะครับเพราะว่า เก็บจาก เกี่ยวข้าวเสร็จก็จะปลูกที่แปลงนาอย่างเงี้ยครับก็ ญาติของพ่ออ้วนกับมิเย็นก็ ทำการเพาะปลูกอยู่นะครับอยู่ที่อำเภอบรบือจังหวัด
พี่ดีมาเก็บเปลือกไปทิ้งด้วยนี่
สารคามนะครับมหาสารคามนะครับเป็นขึ้นชื่อครับมันแก้วบรบือ
เอาอย่า
ครับ
อย่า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 
<laughs> จะ ไม่ค่อยให้เปิดอะไรครับทีนี้ช่วง มิ่งหัดกินข้าวอยู่โอ้กิน <laughs> อันนี้อยู่
มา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 
มาเร็ว
มิ่งมามา
มาเร็ว
มิ่งมิ่ง
มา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  มาครับมาแล้ว
มามานี่ลูกมามามา
เนี่ยครับเขากินได้หมดครับ คุณก็อย่านั่งลงมากง่ายหลาย ใส่งวงอ่ะใส่ปลายมือเขาเลยไหม ให้เขาหยิบเองอ่ะ นั่นแหละนั่นแหละถูกต้องแล้ว เพราะว่าเขาจะปล่อยลงไปที่ปลายงวงปั๊บเขาจะดันเข้าไป
ต้องดัน
เนี่ยครับ ดูไปเรื่อยนะครับ <laughs> พัฒนาการการกินอาหารของเขาครับ ตัวครับโอ้ย <laughs> ยังไงเลยว่ะ บ่ต่ำกว่า200 100กว่าเกือบ200โลไปเลยนี่ จะมาฮอด200บ่เพราะว่าฮอดเกือบฮอดเนาะ ขนาดผู้อ้วนยัง100โลเลยครับ
เป็นยังสิบ่ฮอด
ทำไมน้ำหนักตัวเยอะทำไมไม่ปวดขาอ่ะเพราะว่าทำไมปวดขาอย่างไรมิ่ง
พ่ออ้วนครับหน่อยอะไรขาไงครับ
ใครอะไรอะไรใหญ่ทุกส่วนใช่ไหม มานี่มานี่ร้อนแดด หลอกล่อมาเรื่อยอย่างนั้นถูกต้องแล้วไปง่วงอ่ะให้หยิบเองเด้ออย่าป้อนเด้อ พยายามอย่าป้อนให้ สุดยอดครับเอาชิ้นใหญ่กว่านี้ดิได้เคี้ยวด้วย ชิ้นใหญ่หน่อย นั่นแหละนั่นแหละถูกต้องแล้ว ดูเขาหยิบ <laughs> ยังม้วนงวงไม่เป็น เห็นไหมมันหล่นเห็นไหมครับจะใช้ไป จริงๆไม่อยากให้ตกพื้นนะครับก็ <laughs> อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์ครับ เป็นกำลังใจให้มิ่งครับดูพัฒนาการของมิ่งไปเรื่อยๆครับ เด็กน้อยอายุ จะ5 เดือนพรุ่งนี้มะรืนนี้ครับ ดูครับดูเราจะให้มิ่งทำอะไรก็ต้องต่อไปเราต้องแบบ
มามา
ไอ้ดูเดินตามตูดต้อยต้อยต้อยเลยมานี่มามา มานี่มามา
ทางไหน
มา มิ่งมาจะมาไหมมานี่มา ไม่มาครับไม่มาพ่อเรียกไม่มาชอบอาหารมากกว่า มานี่มา มา มา อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้มิ่งมงคลนะครับ ครอบครัวไม่ห่างดีครับ ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ครับ สำหรับอาหารสำหรับช้างตกงานนะครับ ขอบคุณพ่อเลี้ยงแม่วอนครับแล้วก็ FC ทุกท่านครับที่มีความรักความเมตตาต่อชาวช้างนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ